สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอิร์นอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอาทิตย์นี้นะคะ จะเป็นอาทิตย์ที่มีงานเยอะแยะไปหมดเลยนะคะทุกคนอย่างแรกๆเลย for sure เนี่ยก็คืองานวันเกิดป๊าป๊าแล้วก็วันเกิดเอิญนะคะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยเอิญนะกับป๊าป๊าเกิดห่างกัน หก วันนะคะ ก็เดี๋ยวจะถึงวันวันที่ของวันเกิดป๊าป๊าก่อนวันจันทร์นี้ แล้วก็จะเป็นของเอิญอีกวันอาทิตย์ถัดไปนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าบ้านเอิญเนี่ยปกติเราไม่จัดงานวันเกิดกันแบบว้าวอะไรเงี้ยคือไม่ได้จัดกันใหญ่นะคะ ก็จะเป็นการแบบทานข้าวเป่าเค้กแล้วก็แลกการ์ดกันค่ะ อืมในส่วนของการ์ดปีนี้นะคะ เอิญไม่ได้ใช้การ์ดที่มาจากสวีเดนทุกคน เพราะเอิญรู้สึกว่าการ์ดที่สวีเดนมันแอบ plain แล้วก็น่าเบื่อนิดหน่อยนะคะทุกคน <laughs> เอิญก็เลยมีการ์ดที่เอิญซื้อมาจากอังกฤษนะคะนานแล้วแล้วก็เก็บไว้ทุกคนเป็นของเอ่อ Scribbler นะคะ แบรนด์นี้ก็คือเว็บไซต์นี้ถ้าใครเคยอยู่อังกฤษหรือใครเคยซื้อจากแบรนด์นี้ก็พอจะมีไอเดียคร่าวๆว่าการ์ดเขาจะเป็นแบบประมาณไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็อันเนี้ยเอิญมีซื้อตุนไว้ตั้งแต่ตอนไปเรียนที่อังกฤษนะคะ แล้วก็ยังใช้ไม่หมดเลยอะไรเงี้ยเอิญก็จะลองหาการ์ดดูนะคะในนี้แล้วก็มาเขียนให้ป๊าป๊าเนาะก็เป็นการ์ดที่เอิญจะเตรียมไว้นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเอิญก็ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยว่าไอ้เจ้าแบรนด์ Scribbler เนี่ยมันสามารถเอาการ์ดมาส่งที่สวีเดนได้ไหมนะคะทุกคนเพราะว่าจริงๆเอิญอยากซื้อตุนเก็บไว้มากเพราะว่าเอิญรู้สึกว่ามันมีการ์ดสนุกสนุกแล้วก็การ์ดที่แบบเจ๋งๆเยอะมากๆเลยนะคะแล้วที่สำคัญคือมันเขียนเป็นภาษาอังกฤษทุกคนคือมันดีมากคือที่สวีเดนอะการ์ดที่แบบมีข้อความส่วนใหญ่ก็จะเขียนเป็นภาษา Swedish ถูกไหมหรือต่อให้อันที่มัน simple มากๆมันก็ simple ซะจนเอิญรู้สึกว่ามันเรียบไปไหม <laughs> เอิญก็เลยรู้สึกว่าเอิญอยากจะได้การ์ดจากที่อังกฤษนะคะ ก็เดี๋ยวเอิญจะต้องมาลองหาดูว่าแบบซื้อตุนเก็บไว้ใช้ในโอกาสหน้าด้วยอะไรเงี้ยว่าเขาสามารถมาส่งที่สวีเดนได้ไหมนะคะทุกคนไว้เดี๋ยวเอิญมีเวลาจะมานั่งหาข้อมูลอืมอันนี้คือการ์ดปัจจุบันที่เอิญมีอยู่ในสต็อกนะคะทุกคนก็จะมีแบบ Happy Anniversary นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเอิญซื้อไว้ให้ป๊าป๊ามามาทุกคนแบบ Happy Anniversary น่ารักมากทุกคนดูดีแบบ like there is nobody else I rather lie in bed and look at my phone next to แบบ so cute like อันนี้น่ารักมาก แล้วก็มีเหมือนแบบว่า retiring นะคะ เหมือนแบบ goodbye tension slow pension นะคะ อันนี้แบบ อันนี้น่ารัก แล้วก็อันนี้นะคะทุกคนเป็นแบบ happy anniversary to the one I want to annoy for the rest of my days นะคะ so cute แล้วก็อันที่เอิญเตรียมมาให้ป๊าป๊านะคะทุกคนก็คืออันนี้เลย นี่เลย I am so proud of you นะ อันนี้ปะ เบิกตัวอุปกรณ์พิเศษเวลาเราเขียนการ์ดนะคะ พัดลม คือถ้าใครเคยเขียนการ์ดที่แบบกระดาษมันอาจจะแบบมันไม่ได้เป็นกระดาษแบบ เอ โฟร์ ปกติทุกคนมันจะมีความลื่นๆเหมือนมันเคลือบไว้ใช่ปะแล้วทีนี้เวลาเราเขียนอะแล้วมือเราไปโดนอะมันจะเป็นคราบ เพราะฉะนั้นก่อนที่เอิญจะเขียนประโยคถัดไปหรืออะไรเงี้ยเอิญต้องมั่นใจก่อนว่าประโยคก่อนหน้ามันแห้งทุกคน แล้วเอิญเพิ่งเจอความย้อนแย้งของการ์ดที่เอิญซื้อที่อังกฤษมีเขียนคำว่า lagom design คือคำว่า lagom เนี่ยมันเป็นภาษาสวีดิชทุกคนแต่เนี้ยเป็นการ์ดจากอังกฤษ คือ lagom design ปรัชญาแบบของคนสวีดิชมันอยู่ตรงนี้ ปีนี้นะคะของขวัญวันเกิดเอิญมาเร็วกว่าปกตินะคะทุกคนก็ปกติแล้วเนี่ยเอิญก็จะได้ของขวัญบ้างไม่ได้ของขวัญบ้างนะคะ อันนี้คือไม่ใช่เพราะป๊าป๊ามาม่าไม่ได้ให้นะทุกคนแต่ว่าบางปีเนี่ยเอิญก็บอกป๊าป๊ามาม่าเลยว่าไม่ได้มีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ไม่ต้องไม่เอาของขวัญนะขอการ์ดพออะไรเงี้ยก็แต่ปีนี้นะคะเอิญมีของชิ้นหนึ่งที่อยากได้นะคะ แล้วตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะซื้อเองอะไรเงี้ยแต่ว่าป๊าป๊ามาม่าก็ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ ก็คือกล้องตัวใหม่ทุกคน Canon อี โอ เอส อาร์ แปด นะคะ คือเป็นกล้องที่เอิญกำลังใช้อัดวิดีโอนี้อยู่ให้ทุกคนดูกันนะคะ ก็เป็นกล้องที่เพิ่งได้มาก็คือป๊าป๊าไปฮ่องกงพอดี เอิญก็เลยเหมือนแบบอ่าไหนๆอยู่ฮ่องกงแล้วก็เลยฝากป๊าป๊าหิ้วจากฮ่องกงมาเลยนะคะ ก็ตอนนี้เอิญก็กำลังใช้อัดวิดีโอตัวนี้อยู่ อืมทุกคนอีกหนึ่งปัญหาโลกแตกของการซื้อกล้องใหม่หรืออะไรนะคะ แล้วเอิญซื้อที่ต่างประเทศด้วยไง มันไม่เหมือนที่ไทย คือถ้าเอิญซื้อที่ไทยอะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบประกันอะไรอย่างงี้ให้เลยใช่ไหมทุกคน แต่ว่าอันนี้คือเอิญต้องมานั่ง register เองนะคะ โชคดีว่าซื้อฮ่องกง มันมีภาษาอังกฤษ คือถ้าไปซื้อที่จีนหรือไต้หวันอย่างเงี้ย เอิญอาจจะได้แบบ Mandarin Chinese ล้วนอะไรเงี้ย นี่คือแบบมันยังดีว่ามัน switch ได้ระหว่างอังกฤษกับจีนนะคะ เอิญก็ต้องมานั่ง register นะคะ ทั้งเลนส์แล้วก็ทั้ง body เลย ก็คือเนี่ยนั่งทำวนไปนะคะทุกคน อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเอิญมีทั้งใบแบบ warranty แล้วก็ทั้ง invoice นะคะ ต้องเก็บให้ดี สอง ตัวนี้ เพราะเอิญไม่แน่ใจว่ามันจำเป็นจะต้องหยิบขึ้นมาใช้ในอนาคตหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นลองเก็บ สาม ใบนี้ให้ดีนะคะทุกคน อืม พรุ่งนี้เอิญมีไป fencing นะคะทุกคน ก็เลยเดี๋ยวต้องหลังจากทำงานเสร็จเนี่ยเอิญเลิกประมาณห้าโมงใช่ไหม แล้วเอิญก็จะไป fencing ต่อนะคะ ก็คือเอิญจะต้องมาเตรียมชุดออกกำลังกายเอิญพยายามจะไม่ต้องเปลี่ยนเยอะ อะไรที่ใส่ได้จากบ้านไปเลยเอิญก็พยายามจะใส่แล้วก็แบบนั่งทำงานไปเลยนะคะ แล้วก็พอทำงานเสร็จเราจะไป fence อย่างเงี้ยแล้วก็แค่ถอดชุดออฟฟิศออกใส่อะไรที่ใส่ไปได้ก่อนอย่างเสื้อยืดข้างในเวลาก่อนจะใส่ชุด fencing อะไรเงี้ยก็คือแบบใส่ไปได้ก่อนก็ใส่นะคะ So it's gonna be this one as usual ถุงผ้ามหาลัยเอิญนะคะ ใบนี้แบบใส่ของเยอะมาก ก็ส่วนใหญ่อุปกรณ์ที่เอิญจะพกไป fencing นะคะ เนื่องจากว่าเอิญยังเพิ่งแบบเริ่มเล่นใช่ไหมอุปกรณ์เอิญยังยืมแบบคลับอยู่นะคะ แต่ว่าเอิญไม่แน่ใจว่าตามมาตรการของคลับอะคือพอเล่นครบประมาณ สาม เดือน เอิญอาจจะต้องเริ่มซื้ออุปกรณ์เป็นของตัวเองนะคะ ก็ถึงเวลานั้นเดี๋ยวจะมานั่งรีวิวอุปกรณ์ fencing นะทุกคนอาจจะมีวันนั้นหรือไม่มีวันนั้นไม่รู้ แต่ว่าถ้ามีวันนั้นก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ ก็ตอนนี้เอิญก็จะยืมอุปกรณ์คลับก่อนยืมทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงมือหน้ากากชุด fencing แล้วก็เกราะที่เอาไว้ป้องกันบริเวณส่วนหน้าอกของเรานะคะ อืมตะกี้มามาโทรมานะคะทุกคนแล้วก็บอกว่าจะทานชาบูนะคะ ก็คือเรามีเตรียมเครื่องไว้แล้วนะคะ แต่ก็ยังมีผักที่ยังไม่ได้ล้างใช่ไหมก็เดี๋ยว Enuntr จะเอาผักไปล้างนะคะ ทุกคนก็คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ย Enuntr ใส่เสื้อแล้วเพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะ เย็นมากตอนนี้ อันนี้นะคะทุกคนผักเอิญล้างเสร็จแล้วน้องดูเหี่ยวๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเพราะสุดท้ายมันจะเป็นชาบูอยู่ดี ส่วนอันนี้นะคะที่เห็นเป็นแท่งๆนะทุกคน อันนี้คือฟองเต้าหู้แบบอบแห้งมา ซึ่งถ้าเราเอาไปใส่ชาบู เดี๋ยวน้องก็จะคืนรูปนะคะ อันนี้คือฟองเต้าหู้
สวยบ้างไม่สวยบ้าง
Yeah.
สิ่งที่ยากที่สุดในทุกๆเช้าของเอิญนะคะ คือการหาว่าจะใส่อะไรไปออฟฟิศ เพราะว่ามัน บางทีก็ต้องทางการ บางทีก็ต้องไม่ทางการ วันไหนมีประชุม วันไหนไม่มีประชุมนะคะทุกคน คือปกติเอิญจะ prep ล่วงหน้า แต่ว่าเมื่อวานอย่างที่ทุกคนรู้เอิญกลับมาดึกมากใช่ไหมคะ เอิญก็ไม่ได้ prep ไง เอาจริงนะทุกคนตัวเนี้ยคือดีมาก คือแบบเอิญว่ามันใส่สบายมันอุ่นมากนะคะ แต่ว่า มันไม่เรียบร้อยพอสำหรับในในโอเคในแบบในในความคิดเอิญอะนะว่าแบบมันไม่เรียบร้อยพอสำหรับออฟฟิศเสื้อเชิ้ต ไม่ก็เดี๋ยวสเวตเตอร์สักตัวหนึ่ง ยากมากเลย เอิญบอกเลยแล้วเวลาไม่ได้เลือกไว้ก็คือกินเวลาสุดๆ สุดคุ้มให้มันจบๆไป โอเค เอิญว่าเอิญได้แล้วแหละ ตัวเนี้ย อันนี้เป็นรองเท้าที่ได้มาจากเมืองไทยนะคะทุกคน เอิญซื้อมาแบบกะใส่เล่นๆไม่ได้ซื้อแพงอะไรเลย แต่ว่าเอิญคือนอกจากกางเกงตัวเนี้ยขามันยาวมาก ทุกคนเอิญก็เลยคิดว่าจะใส่เป็นแบบรองเท้าส้นสูงคู่นี้นะคะ นอกจากกางเกงตัวนี้มันยาว แล้วเอิญยังไม่มีเวลาจัดการกับขา แล้วก็คิดว่าไม่อยากจะตัดด้วยเพราะว่ากางเกงมันโอเคแล้ว เอิญชอบทรงเอิญไม่อยากตัดขานะคะ ก็เลยแบบอยากเก็บไว้ แต่ว่าทำยังไงไม่ให้มันเปียกไม่ให้ขากางเกงเลอะก็เลยต้องใส่ส้นสูงนะคะทุกคน แต่ว่าพอใส่เข้าไปก็คือ เอิญว่ามันได้อยู่นะ ไม่แย่ อืม ไม่รู้ว่าเอิญบอกทุกคนหรือยังนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้ววันนี้เอิญ plan ว่าจะ work from home นะทุกคน แต่ว่าสุดท้ายเปลี่ยนใจนะคะ คือตอนแรกเอิญคิดไว้แล้วว่าถ้าเอิญไป fencing อ่ะเอิญจะต้องเหนื่อยมากๆ แล้ววันรุ่งขึ้นตื่นมาเอิญก็จะไม่อยากไปออฟฟิศใช่ไหม แต่ว่าเมื่อวานนะคะ เอิญไปคลาสที่มันเป็นแบบปรับพื้นฐานนะทุกคน เพราะฉะนั้นอ่ะเอิญเลยรู้สึกว่าตัวเอิญเองอ่ะไม่ได้เหนื่อยมาก จะมีแบบกล้ามเนื้อที่มันแบบ sore นิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้แบบโหตื่นไปออฟฟิศไม่ไหวอะไรเงี้ย วันนี้เอิญก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอิญจะเข้าออฟฟิศนะคะ แล้วจริงๆวันพุธเนี่ยมันมี team dinner ด้วย คือมันมี training ก่อนที่จะแบบเลิกงานอะไรเงี้ย แล้วก็แบบแบบ line manager เอออะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบเออเราไปทีมแบบว่าดินเนอร์กันไหมอะไรเงี้ย ซึ่งแบบมันก็ตอนแรกอะเอิญก็แบบเออไปได้แหละ เพราะเอิญตั้งใจจะไปคลับไป train like fencing ตอนวันพฤหัส แล้วแบบก็จะหยุดวันศุกร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน แต่ว่าปรากฏว่าแบบเออเพื่อนเอิญอีกคนหนึ่งนะคะ colleague เอิญที่เขาไป fence ด้วยกันน่ะเขาก็บอกว่าฉันจะไปอีกทีวันพุธนะ เธอจะไปไหมอะไรเงี้ย เอิญก็เลยแบบอ้าวไปวันพุธเหรอ เอิญก็เลยเหมือนว่าอ่ะงั้นฉันเปลี่ยน schedule ฉันก็ได้ฉันไปวันพุธอะไรเงี้ย แต่ว่าเอิญก็จะต้องไปบอก <laughs> line manager เอิญว่าเอิญไม่ไป team dinner นะคะ แต่ก็คือไม่ต้องบอกเหตุผลเขาหรอก ก็คือแค่บอกว่าเราไม่ไปนะอะไรเงี้ย คือจริงๆตอนแรกเอิญไม่อยากเป็นคนแรกที่พูดว่าฉันไม่ไปนะ แต่ว่าเผอิญว่ามันมี colleague คนหนึ่งในทีมเอิญทุกคนเขาพูดขึ้นมาว่าเออวันพุธตอนเย็นฉันไปไม่ได้นะ เอิญก็เลยแบบ นี่แหละคือแบบเอิญจะอืมเอิญจะได้บอกได้ว่าเออเอิญไม่ไปนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันคือไม่อยากเป็นคนแรกที่แบบเออไม่ไม่ไม่ไปนะอะไรเงี้ยมันจะดูแบบแต่ว่าพอมันมีคนเริ่มก่อนอะไรเงี้ยเราก็จะแบบอืมนะเอาแล้วแบบอืมอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอาจจะแบบ ไม่ไปนะคะ team dinner วันพุธแล้วเดี๋ยวเอิญจะไปคลับไป fencing แทนตอนนี้กี่โมงแล้ว เอิญไม่รู้จะเพื่อเจ็ดโมงครึ่งนะคะก็เดี๋ยวประมาณอีกแป๊บหนึ่งนะคะเอิญจะออกจากบ้านและอะไรเงี้ยก็วันนี้เอิญมีประชุม สองประชุมนะคะทุกคนจะเป็นไงเดี๋ยวตามไปลุ้นกันค่ะ สภาพ อันนี้เป็นแจ็คเก็ตตัวนอกที่เอิญจะใส่ออกไปด้วยนะคะเพราะเอิญไม่รู้ว่ามันหนาวแค่ไหนคือเมื่อวานมันทรมานเอิญมากทุกคนเอิญก็เลยแบบกลัวนะคะคือถ้าร้อนเดี๋ยวก็ถอดออกเอาแต่ถ้าหนาวเนี่ยไม่เอาแล้วทุกคนจริง ใส่ไปเถอะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวออกไปแล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยวอีกหกนาทีเอิญมีประชุมนะคะ ก็คือมันเป็นการประชุมที่เล็กมากทุกคน เอิญก็เลยไม่ได้จองห้องประชุมไว้นะคะ ก็เลยมานั่งอยู่ในแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ phone booth ปะเอิญไม่รู้มันเรียกว่าอะไร มันเป็นห้องเล็กๆที่มันเก็บเสียงนะคะ คือเป็นการประชุมที่เอิญตื่นเต้นมาก เพราะว่าหนึ่งคือเอิญไม่มี colleague อยู่กับเอิญเลย เป็นการประชุมเอิญกับมนุษย์อีกท่านหนึ่งแค่นั้นเลย แล้วคือเอิญไม่เคยอยู่แบบประชุมคนเดียวอะไรเงี้ย นี่เป็นครั้งแรกที่เอิญจะแบบต้องประชุมคนเดียว แล้วมันเป็นการที่อีกฝ่ายอะมาถามเอิญเรื่องเกี่ยวกับแบบเออทำไม report อันนั้นไม่ตรงกับอันนี้อะไรเงี้ย แล้วเอิญต้องเป็นคนอธิบายให้เขา ซึ่งเอิญไม่รู้ความรู้หรือว่าความเข้าใจที่เรามีอะจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาให้เขาได้มากน้อยแค่ไหนเว้ย แล้วทีเนี้ยแบบเราไม่มีใครอยู่ช่วยเราแล้วทุกคนนึกออกปะคือแบบ colleague เอิญไม่มีใครเลยตรงนี้เป็นเอิญประชุมกับอีกคนนึงอย่างเดียว คนเดียวอะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนแบบตื่นเต้นนิดนึงไม่รู้ว่าจะช่วยเขาได้ไหม แต่ว่าเดี๋ยวลองดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงทุกคน โอ้เสร็จแล้ว ใจมันเต้นตุบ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 เดี๋ยวเอิญเข้าไปส่ง ให้เขาก่อนนะคะทุกคน จริงๆเขาขอเขา request โค้ดมา คือเอิญรู้แล้วว่าทำไมเขาทำผิดทุกคน คือโค้ดที่เขาใช้ในการดึง info อ่ะมันผิดเว้ย เดี๋ยวเอิญเข้าไปส่งโค้ดใหม่ให้เขาก่อนนะคะ อืม
Good morning ค่ะทุกคนก็วันนี้วันพฤหัสนะคะ ก็เมื่อวานเอิญไม่ได้ vlog เลยเพราะว่ายุ่งมากนะคะ มีแบบเหมือนเป็น team training ตั้งแต่ตอนช่วงบ่าย แล้วเอิญก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยทุกคนตอนเช้าก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็เลยแบบ skip วันพุธไปเลยเพราะว่าวันพุธเอิญแบบไม่ได้มีอะไร ก็ตอนเย็นอ่ะเอิญไป fencing มานะคะทุกคนก็กลับมาก็แบบห้าทุ่มอะไรเงี้ยเหนื่อยมากเหนื่อยแบบเหนื่อยมากนะคะ ก็เลยแบบวันนี้ก็เลย plan ว่าจะ working from home ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เอิญจะ work from home นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเอิญมีประชุมตอนเก้าโมงครึ่งซึ่งตอนนี้เก้าโมงยี่สิบแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเอิญจะต้องขอตัวไปประชุมก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไง เอิญค่อยกลับมาอัปเดตกัน
ไปนี่อันยังไม่ได้แต่งหน้าเลยเลยคือเอินตื่นมากินข้าวเช้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะว่าต้องรีบมาประชุมนะคะทุกคนก็อันนี้แบบ ตาภาพคนเพิ่งตื่นแล้วเมื่อคืนนอนห้าทุ่ม ก็เดี๋ยวเอินขอตัวไปลงกันแดดก่อนนะคะ อย่างน้อยกันแดดก็ยังดี อืม ไป fencing มาก็จะต้องมีโดนเป็นผงเป็นแผลกันบ้างนะคะทุกคนไม่งั้นเราจะไม่เรียก fencing เนาะก็อันนี้เป็นอันนี้คือเอินโดน cut นะคะ โดน แทงใช่ทุกคนแล้วเอินแบบเอินไม่ได้เก็บมือให้ดีข้างนี้อ่ะก็เลยโดนนี่นะคะ ดาบปึ๊บเข้าไปนะคะ บาดตรงนี้ อันนี้หลายวันแล้ว <laughs> ดีขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าตอนแรกก็เจ็บแล้วก็แสบมันช้ำด้วยนะคะ แล้วก็เลือดซิบๆนิดนึง โดน อันนี้เอิญใส่เสื้อด้วยนะทุกคน แต่ว่ามันก็ยังทะลุเข้ามาได้นะคะ อันนี้ก็โดน แล้วก็มีที่โดน poke ก็จะมีตรงนี้ด้วย เพราะว่าเขาดาบมันตัดอย่างเงี้ย แล้วก็แทงปึกเข้ามาที่จุดนี้นะคะ แล้วจุดนี้ก็คือโดนแทงเหมือนกัน ก็จะมีประมาณสามจุดนะคะ อาทิตย์นี้ น่ารักมากคู่นิดเดียวเอง
นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย
หมวก สีดีด้วย
ก็สวมนั่นแหละแล้วผูกเป็นผูกคอเป็นหมีนะ
ต้องกี่ขวบถึงใส่ได้
เขาจะมีบอกเนี่ยเจ็ดสิบสี่แปดสิบไซส์หกถึงสิบสองมัน
อ่า Mittens มัน back to school ปะ มันก็เลย ไปปักปักจิ้ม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 ปักปัก
จริงจริงจริง อันนี้สวยอันนี้โชว์ว่าแปลก
อุ้ยสีมันมีความซินเดอเรลล่ามากทุกคนชมพูฟ้าที่ถูกต้อง อันนี้นึกถึงกีกิ ใครเครียดเด็กน้อย
เดี๋ยวก่อนนะมันมีกันตัดน้อง
ต้องมาเก็บ ไม่ต้องเก็บเนาะเอิญฉีกเลยนะ เอ้ยอะ เออแหละแหละ อือหือ มันไม่ต้องประกอบอะไรหรอกนะเออเนาะมันแค่กางออกมาก็น่าจะได้แหละ นี่อ๋อมันต้องประกอบแฮะมันมีข้างใน นี่ กลมๆน่ะมันเป็นอยู่แล้วคุณแม่แต่ว่าเหมือนฐานน่ะเราจะต้องมา ประกอบตามนี้ ประกอบเข้าไป
แยกผ้าอันหนึ่งเป็นสีอันหนึ่งเป็นขา
yes
เอาไว้อันนี้ลูก
มันเป็นตัวแป๊กๆแบบนี้
เนี้ยตรงเนี้ยไว้ตรงเนี้ยได้อันหนึ่ง
แล้วก็ต้องดึงออกมา
แยกออกมา
ป๊อก
ก็แล้วก็ไว้ตะกร้าอันหนึ่ง แล้วก็ไว้
yes
ไว้
ก็ป๊อก แบบนี้แล้วก็อีกอัน เป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ เราต้องแปะออกมาอย่างนี้ แล้วก็ต้องเสียบน้องเขาเข้าไปแบบนี้ เพื่อที่จะเอาน้องเขาไว้ดัด น้องเขามีหน้าที่เข้าไปข้างในเพื่อที่จะดัดให้ตะกร้ามันกลมๆ แบบนี้ มันจะได้อยู่ทรง แล้วเราก็จะมีถุงผ้าแบบนี้ เอาไว้ใส่ผ้า ที่เราจะเอาไว้ซัก นั่นเอง แบบนี้ จบ นี่เรียบร้อย แล้วเราก็ สามารถเอาผ้าที่ เสื้อผ้าที่ใส่แล้วใส่เข้าไปได้ทุกคน ปะ